มาเด้อกินข้าวเด้อ
<laughs>
สิได้ยินอยู่บ่เนาะ
คืออยู่บ่
ฮะ
คือลาบอยู่บ่
สิคือหยัง ลาบคั่ว
<laughs> ลาบคั่วแล้ว เจ้าอยากดิบบ่
เอาแล้วหมูกินมันก็กินอย่างนั้นแหละ
อ๋อ จักแล้ว บ่เคยลาบจักเทื่อได้นี่
สิเป็นหยังบ่เคยก็สิบ่ตั้งแต่ทำมันไม่แรก
อ่า อืม
เอากินกินกิน
<laughs>
มันไม่ตัวนั้น
คืออยู่บ่พ่อใหญ่ มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน กินข้าวเที่ยง
มาเด้อ
<laughs> คือยามหน้าแล้งเจ้าก็มา มันอยู่นี่ประจำบ่พ่อใหญ่
มาก็ได้
อืม
บ่ได้งัวมากมาทางเรือ
อ๋อ ยังบ่ได้เลี้ยงงัวเจ้าก็ มาคู่มื้อติ
ผู้มือนะ
คู่มื้อ บ่ได้เอาเรือบ่ได้เอางัวมาเจ้าก็ มาทางเรือ
มาทางเรือ
ขี่เรือมาจอดไว้อยู่ฝั่งคลอง
หาไปหาไปมองไปมั่ง
อืมไปแล้วพ่อใหญ่อิ่มแล้วบ่พ่อใหญ่บัดนี้ อิ่มแล้วบ่บัดนี้
อืม
อืม นะพี่น้องกับข้าวครับ
มันจะโตได้ลูกมัน
มีต้มปลาเนาะ ต้มปลาลาบปลาพี่น้องเอ้ย อันนี้หมูย่างเนาะ ซื้อมาแต่พุ่นละพี่น้องเอ้ยฝั่งไทยพุ่นละ สู่พ่อใหญ่เพิ่นกิน หลายมื้อแล้วบ่ได้มากินข้าวนำพ่อใหญ่เพิ่น
เออว่าเพิ่นบ่ทันแล้วได้
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดี ยามเที่ยงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มา ลาบปลาสู่พ่อใหญ่เพิ่นกินพี่น้องเอ้ยลาบปลาต้มปลาเนาะเพราะว่า พ่อใหญ่เพิ่นได้ปลามาเนาะเพิ่นก็เลยมาให้พ่อจอนลาบสู่กินพี่น้องเอ้ยพ่อจอนก็ยังบ่เคยลาบจักเทื่อพี่น้องเอ้ยก็เลยลาบให้เพิ่นกินลองเบิ่งเนาะ บ่ฮู้ว่าสิออกมาแบบใดพี่น้องเอ้ยรสชาติ บ่ฮู้ว่ากระเจ้าใส่หยังแหน่เนาะ ลาบปลาต้มปลาพี่น้องเอ้ย มาสู่พ่อใหญ่เพิ่นกิน
เอาดึง มาเด้อกินข้าวเด้อ
<laughs>
สิได้ยินอยู่บ่เนาะ
ได้ยิน
ฮะ
ได้ยิน คืออยู่บ่
ฮะ
คือลาบอยู่บ่
สิคือหยัง ลาบคั่ว
<laughs> ลาบคั่วแล้ว เจ้าอยากดิบบ่
เอาแล้วหมูกินมันก็กินอย่างนั้นแหละ
อ๋อ จักแล้ว บ่เคยลาบจักเทื่อได้นี่
สิเป็นหยังบ่เคยก็สิบ่ตั้งแต่ทำมันไม่แรก
อ่า อืม
เอากินกินกิน
<laughs> หาก็มาแต่ฝั่งคลองพี่น้องเอ้ย ก็ข้ามไปลินอยู่ฝั่งไทยเนาะมื้อนี้ ขับไปลินไปซื้อกับข้าวกับน้ำเลยพี่น้องเอ้ยต่างไปลินเลยเนาะ อันนี้สิเป็นหมูพี่น้องเอ้ย หมูย่างของใหญ่
แม่ยัง
หมูย่าง
หมูย่าง
หมูย่างอันนี้น้ำจิ้มเนี่ย กินรอบสองพี่น้องก็กินแล้วรอบหนึ่งเนาะ หวังมาแต่ฝั่งไทยก็ซื้อกับข้าวกับน้ำมาก็กินรอบหนึ่งมาสู่พ่อใหญ่เพิ่นกิน
เอา
เพิ่นว่าเพิ่นกินแหละ ก็เลยมารอบเที่ยงบัดนี้ ใส่บวงผักกาด
มันไม่ตัวนั้น
คืออยู่บ่พ่อใหญ่
เอากินนะ
มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันกินข้าวเที่ยง
มาเด้อ จะได้ยินอยู่บ่เนาะ
ได้ยิน เป็นไดคืออยู่บ่
มันก็คือนะครับป้า
แบบนี้อยู่บ่ข้าวลาบนะ ข้าวลาบกับแบบนี้บ่
เขาบ่ได้ขัว บ่ได้แบ่งให้เพิ่นบ่
บ่
กินบ่
ไม่บ่ได้ถามเรา บ่ฮู้ว่าพ่อใหญ่ ว่าสิเอาไว้จงไว้ให้เจ้าสองแบบอยู่ ก็เลยขั่วไปเลย
อันนี้คือกันเลยขัว
ดิบเจ้าก็กินบ่
กิน น้ำน่ะให้มีแต่ขั้นศพ
ยำปลานะบ่ ได้มาบัดหน้าก้อยกินเด้อบัดนี้เด้อ
ก็พบกันนั่นแหละปล่อย ปลาอันปลาตู้นั่นก้อย
พักก่อน
คือสิเก่ง เป็นคนลึกเนาะเอาไปให้
ไผมาวังจีเนี่ยลูกชายบ่
ที่ไร
เจ้ามาหยัง
หาถามงัวง่อยมันก็บ่มีเด้ตัว
งัวเขาอยากซื้องัวบ่ บ่ได้กินข้าวครับพ่อใหญ่หลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ย
กินทอดกินจืดนี่ล่ะ
อืม
มันแม่งอันนี้ให้เขารู้จัก คนในตลาดก็จะไปชื่อเขามันหลายกันแล้วก็โด
อืม คือยามหน้าแล้งเจ้าก็มา มันอยู่นี่ประจำบ่พ่อใหญ่
มาคนนั้น
อืม
บ่ได้หัวมากมาทางเรือ
อ๋อ
มันก็ ยาเบ็ดยามองหำขึ้นมา
คือกับเจ้าแล้วเขาแล้วน้ำเจ้าก็ปล่อยบ่งัวเจ้าบัดนี้ปล่อยไป
เสียไปไว้น้ำเขา
อืม ยังบ่ได้เลี้ยงงัวเจ้าก็ มาคู่มือติ
ผู้มือนะ
คู่มือ บ่ได้เอาเรือบ่ได้เอางัวมาเจ้าก็ มาทางเรือขี่เรือมาจอดไว้อยู่ฝั่งของ
หาใส่มองใส่มั่ง
อืม ไปหาปลาชวนหน่อยเด้อสิไปเป็นหมู่เนี่ย
ถ้าบ้านมันขึ้นหมดแล้วมันจึงสบาย
อืม
แต่เอาข้าวเดียวมาแล้ว
เออ อืม
มันขึ้นเห็นดอกเขามาแต่เช้า
อืม
เขามาหลัด พวกลายมอง
อืม
ลูกไปบัวมันนะ จักมันจะได้มองอย่างปลาอย่าง
อืม
ปลามองหาหรือปลามองสาม
ยามหาปลาแล้วนอนนี่บ่เจ้านะหรือว่ามื้อนอนบ้าน
นอนไหนไปนอนถูกตัวที่
นอนหัวทีบนอนอยู่กับเฮือกับหยังเลย
ก็เบื่อนะ
โอ้ แบบว่าถ้าลงหาปลานี่แบบว่าบ่ได้ขึ้น มือเฮือนเลย
ก็ขึ้นเหมือนกันนะ
อืม
ตึกปลายังมันจะหลายที
ขึ้น
เข้าเมือง
ขึ้นเวลาเอาปลามาส่งแล้วเขาแล้วเนาะ
คือมันส่งไป
ส่งให้ลูกให้หลานแล้วเห็ดปลาแดกไว้
เขาหนีมาแล้วก็เว้น นี่เลยไปทิ้งมันเขาเหมือน เขาเห็ดตัวไหนก็เขาได้ตัวไหนก็บ่จับ
แบบว่าหาหน้ามาแล้วไปขายบ่
เมื่อแล้วเห็ดปลาแดกปลายังเนี่ย
กินได้พ่อใหญ่กินได้ เฮา บ่ค่อยหิวปานใด เพราะว่ากินข้าวกับพ่อใหญ่คนละเวลาพี่น้อง บ่จอนให้กับมากินวัง10 โมงนี่เนาะวัง10 โมงสิเข้า11 โมงอะไรพี่น้อง เพราะว่าข้ามมาแต่ฝั่งไทยมาแต่นั่นก็ มาสู่พ่อใหญ่เพิ่นกินนะรอบนึง พ่อใหญ่เพิ่นว่ายังบ่ทันอยากยังบ่ทันหิวแหละ
เขาเอาลายไปเลยขาเรือ
คนเดียว150 บาท
โอ้
คนเดียวเอาแพง
มาแต่บุญ
ไปพี่แหล้ว ถ้ามาแต่ฟังพุ่นก็200
โอ้
คนหนึ่งนะเขาเอานะ
เดี๋ยวก็กระโดดแท้
ถ้าว่ามาผู้เดียวนะเขาว่ามาหลายคนนะ ถ้าว่ามา นำกัน 4-5 คนนะ60 บาท ถ้าว่าจะไปผู้เดียวเจ้านะบ่มีหมู่มีหยังนะเขาเอาแพง
เรือบักใดมันก็กระโดดฮะ
ถ้าไปหลายคนน่ะสิได้เปรียบเนาะพี่น้องมันก็สิเอาถึกแน่
เรือมาจากไหนคน
นั่งรถคือกันเนาะนั่งรถสามล้อไป ไปตลาดก็ถ้าคนเดียวกันนะก็สิแพงกว่าพี่น้องไงถ้าว่า ถ้าหลายคนเนาะถ้าว่า5-6 คนก็คนละ20 บาทเพิ่นเอานำนะ ค่ารถนะ
แพ้โพด
ถ้าแบบอันนั้นเขาก็สิคิดแบบ เฮาเมานะแบบ คือเขาแล่นเรือเนาะเขาแล่นไปแล่นมาแล้วเขาอยากให้มันคุ้มนะพี่น้อง อยากให้มันคุ้มเที่ยวหนึ่งเนาะถ้าว่าไปผู้เดียวนี่ก็เขาก็บ่อยากไปเขาก็ สิคิดแพงพี่น้องเอ้ย สิคิดไงเอาเงินแพงถ้าว่าหลายคนคือ เขาเก็บคนละ60 บาทก็หลายคนเขาไปมันก็คุ้มพี่น้องเอ้ยรอบหนึ่งเนาะถ้าว่าไปรอบเดียว สิเก็บผู้หนึ่ง60 บาทก็ถ้าไปคนเดียวมันก็บ่คุ้มพี่น้องเอ้ยบ่คุ้มค่าน้ำมันเพิ่นไปแล่นไปแล่นมาแหละเนาะมันก็สิคิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าไปหลายคนก็เฮา น่ะมันก็ คุ้ม
มันก็แซ่บอยู่บ่เฮ้ย
ลองเบิ่ง จ้ำแจ่วเนี่ย
น้ำมือยังใส่
จ้ำ
กินไหน
กินบ่ค่อยร้ายไปแล้วเฮากินวังเนี่ย กินวังสิเที่ยงเนี่ย
โอ้ย เหมือนกันนะ
เมื่อได้ครับร้านลูกร้านจะมาเฮ็ดเฮือนให้นะ ฮะ
หมอสอนเนี่ยมันนั่น ไม่ได้หมอสอนปาดไม้ มีวงกบ
เห็นวงกบ ยังขาดจากนั้นวงกบนะ
วงประตูทางออกทางเข้านะ
ยังขาดอยู่สองวงบ่
เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วบ่เลยแล้ว
เจ็บ
ไอ้เบิ่งมันรถเด้งมันก็เลยที่
อ๋อมันเด้งอะมันใช่บ่ได้แต่
ว่า ใส่แล้วมันก็จะอัดบ่ได้แล้ว
ตัวปองเอี้ยมมันเลยค่ะมี
แล้วบ่แล้ว
แล้วเบิดล่ะ
ใส่เบิดไปบานกัน มันยังบ่ได้ใส่ลูกกอน อันนั้นมันบ่เด้งของใส่ไว้ บางครั้งเขาก็ถามเนาะแอมนะแอมนะ ชื่อไก่มากเขาว่า
<laughs> คือการมาต้มมา ถ้ามาก้อยคือเขากินเดี๋ยว ใครแน่แต่ ลูกหลานเพิ่นเป็นสร้างพี่น้องเอ้ย ลูกหลานเป็นสร้างลูกหลานเห็นให้เนาะก็คือ ค่าใช้จ่ายกันนะสิบ่แพงปานใดพี่น้องเอ้ย อาจสิซื้อแต่ค่า
โย
อิฐค่าปูนค่าทรายค่านั่นเฮาแหละ เอาถึงค่าสร้างแล้วก็สิบ่แพงปานใด ลูกหลานเห็นให้
แล้วเขาเนี่ย
เขาว่าไปซื้อเครื่องอุปกรณ์หัวมันก็แพงแล้ว
เขาจะกินไก่เขาว่ะว่า มาจะใช้กูมา
กินไก่ก็หาไม่เขากินแล้วแหละไก่ จับเป็นสำไก่
ก็หาไว้ใหญ่
หน้าไผ่หลายหาเขาซื้อเขามา
มันบ่นี่ก็หลายอยู่นั่น บ่ได้เลยนั่น บ่ไปใกล้แล้ว
ถ้าว่าเฮ็ดเฮือนแล้วนี่ก็สินอนอยู่นี่เนาะเจ้าบัดนี้ ประจำอยู่นี่เนาะ
เออ ก็สินั่นอยู่นี่แล้ว
ก็สิเที่ยวเอาติ มื้อนอนก็นอนนั่นแหละ
อัน
ให้แต่น้ำ หน้าแล้งหน้าฝนเพิ่นก็ประจำอยู่นี่เนาะพี่น้อง เพิ่นแบบ เพิ่นก็จักสิไปไสเนาะ ผู้เฒ่าก็มีแต่ประจำอยู่ไฮ่อยู่นาแหละพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อกันเนาะ กินให้เบิดได้อพ่อใหญ่เอ้ย
บ่นะ
ไปแล้วพ่อใหญ่ อิ่มแล้วบ่พ่อใหญ่บัดนี้ อิ่มแล้วบ่บัดนี้ นะพี่น้อง กับข้าวครับ
โตได้ลูกมัน
มีต้มปลาเนาะ ต้มปลา ลาบปลาพี่น้องเอ้ย อันนี้หมูย่างเนาะ ซื้อมาแต่พุ้นละพี่น้องเอ้ย ฝั่งไทยพุ้นละ สู่พ่อใหญ่เพิ่นกิน หลายมื้อแล้วบ่ได้มากินข้าวนำพ่อใหญ่เพิ่น เอา โอเคพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้กับบ่าวจอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้บ่าวจอนนำเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดี สวัสดีพี่น้อง